ค่ะแท็กมือ ค่ะนะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่หัวหินค่ะเราก็จะมาพักโรงแรมนะคะที่นี่คือ Devasom แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปออกรอบกันอีกแล้วซึ่งไป Black Mountain นะคะคือเป็นมารอบที่สองนะทุกคนที่ Black Mountain เดี๋ยวจะมาดูว่าฝีมือเราพัฒนาไหมนะคะก็ประมาณเก้าโมงหรือว่าสิบโมงพรุ่งนี้เช้าเราจะมีการไปออกรอบกันเดี๋ยววันนี้ก็เป็นแบบพักผ่อนหย่อนใจนะคะในวันคริสต์มาสนะทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากเดี๋ยวแบบเก็บบรรยากาศมาให้ดูเยอะๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวพาไปรอเอ้ยเดี๋ยวพาไปตอนนี้นะคะมันมาเช็คอินเดี๋ยวพาไปเอ่อ room tour กันนะคะว่าแบบเป็นไงบ้างจะเป็นสไตล์แบบไทยๆอ่ะทุกคน ฮัลโหลทุกคนนี่นะคะก็คือห้องพักเราก็คือใหญ่มากนะคะแต่ว่าแอบเล็กกว่าที่คิดไว้ในรูปก็โอเคดีทุกคนแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะนอนพักที่นี่นะคะแล้วก็ไปดินเนอร์กันเสร็จแล้วก็จะพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็คือตื่นแต่เช้าทุกคนเตรียมตัวไป Black Mountain กัน ทุกคนบรรยากาศตอนนั้นเย็นนะคะ พระอาทิตย์ตกแล้วก็จะไปดินเนอร์กันตรงนั้นนะคะบรรยากาศดีมากนะคะ คือมันแบบฟินอะทุกคนมาแบบ หัวหินมันจะค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ พักผ่อนหย่อนใจก็ จะไม่ได้แบบครึกครื้นแบบพัทยาเนาะแต่ว่าเรามาตีกอล์ฟนะคะจุดประสงค์เราก็ได้แบบมานอนพักสบายๆนี่อันนี้สระว่ายน้ำนะคะ cozy ไหมคะทุกคนเราจะนั่งเป็นแบบโต๊ะดินเนอร์นะคะที่โรงแรมเขาจัดไว้ มากน่ารักมาก ไปเลย มากมาอย่างนี้แล้วนะคะ น่ารักมาก Merry Christmas ค่ะทุกคนค่ะก็คือเป็นกุ้งค็อกเทลค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะ main course เป็นเนื้อนะคะทุกคน หัวใจทุกคน หมูไก่สเต็กนะคะ คนเรากลับมาที่บ้านไอ้ที่ห้องแล้วนะคะแล้วก็เตรียมชุดสำหรับออกพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสเราเลยจะใส่สีแดงนะคะทุกคนตอนนี้สามทุ่มแล้วอาหารที่นี่ก็คือโอเคดีนะคะแล้วก็ คือราคาก็แรงเพราะว่าหมายถึงห้องพักนะเพราะว่า มันเป็นช่วงแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็เขาแบบต่างชาติเยอะอะไรอย่างงี้ แต่ไม่เป็นไรใดๆก็คือพรุ่งนี้เตรียมออกรอบนะคะก็คือจากสิบโมงเป็นเก้าโมง สี่สิบสี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นประมาณ สักเจ็ดโมงนะคะแต่งตัวแล้วก็ กินข้าวกันนะคะ แล้วคือคริสต์มาสทุกคนอย่างนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไร ผ้าคลุมซานตาคลอสแล้วก็ ถุงน่อง คอนเทนต์คือ ก็คือจะไม่ค่อยได้ถ่ายจริงๆถ่ายนะแต่ว่าช่วงนี้มันจะไม่ค่อยได้ลงทุกคนเพราะว่างานยุ่งมากจะพยายามอัปเดตให้ทุกคนได้ดูไวที่สุดนะคะ ไปงีบนะคะเจอกันพรุ่งนี้เช้า อืม ทุกคนสภาพตอนเช้านี่นะคะพระอาทิตย์คือพระอาทิตย์ขึ้นด้วยอ่ะเห็นไหม แล้วดูว่านี่คือชุดมาแล้วนะคะแต่ว่าหน้าคือยังไม่ได้แต่งทุกคนเสียงคือแบบ เพิ่งตื่นแล้วก็คือเมื่อคืน นอนสี่ทุ่มนะคะ ยมมากโอ้ยทุกคนดูพระอาทิตย์ โอ้ my god นะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ บ้าง คนอากาศดีมากตอนเช้าแล้วคือเสียงแบบ <coughs> เสียงคอมาก อืม ใส่เสื้อสีแดงนะคะเพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสทุกคน ทุกคนดูคัพเค้กน่ารักมากเป็นแบบ snowman นะคะ คิวซ่า ทุกคนก็คือไปแต่งหน้ามาแล้วนะคะ ก็คือจากเก้าโมงตอนนี้เลื่อนไปสิบโมงกว่านะคะเพราะว่าเพื่อนคือขอเลทนิดนึง นี่ออฟฟิศของเราวันนี้นะคะเป็นแบบสีแดงแล้วก็ แบบคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ทุกคนพร้อมไหมคือแดดแรงมากนะคะจังหวะนี้คือแดดแรงจริง เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวสักพักเก็บของแล้วก็จะออกไปแล้วนะคะทุกคนก็คือใช้โรงแรมแบบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าแดดคือเปรี้ยงมากเดี๋ยวเปิดให้ดู ทุกคนดูดิ โอ้โห ฉ่ำ แล้วเราได้นอนแบบ เป็นห้องติดทะเลนะคะ แบบนี้เลย คน แต่คือเมื่อกี้กินข้าวไปนิดเดียวแค่ไข่ดาวเบคอนขนมปังใช่ปะ ตอนนี้เริ่มหิวอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่สนามละกันนะคะ ที่ Black Mountain แต่จะบอกว่าแอบยากมากนะทุกคน ถ้าใครจะมาตีก็ซ้อมกันก่อนดีๆนะคะ เพราะมันแบบเป็นสนามภูเขาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเสียงเปลี่ยนปะ คือเหมือนแอบแบบไม่ค่อยสบายแบบน้ำมูกฟืดฟัดมาก เฮ้ยดูเห็นไหมทะเลวิวมันดีจริงๆ ซึ่งมาก จริงๆอยากเล่นน้ำอีกรอบแต่ว่าไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวแบบเก็บของกัน ทุกคนอยู่ที่ Black Mountain แล้วนะคะ คือเขาจัดโซนคริสต์มาสด้วย คือน่ารักมาก ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะรอเพื่อนเรานะคะ แล้วก็เตรียมตัวไป tee off กันค่ะ อันนี้นะคะภูเขาทุกคนเห็นไหมวิวดีมาก อากาศก็คือ อากาศดีแต่แดดอะของจริง จริงๆที่นี่เขามีที่พักด้วยนะคะ ตรงนี้ เป็นเหมือนแบบโฮมสเตย์ค่ะ ข้าวกะเพรา ข้าวต้ม เราก็จะ tee off แล้วนะคะ แต่ว่าร้อนมากตอนนี้
เก้าหลุมสองอันอันไหนก็ได้
คือ
แต่ว่าไม่เอาซ้ำนะ
ร้อนสุดๆ ทุกคนดูดิ ผิวคือเริ่มแล้ว ตอนนี้ปิดหน้านะคะ ใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ คือรู้สึกว่าแดดที่นี่มันแสบผิวมาก หรือว่าต้องกินนะไอ้นี่อีกนะคะ กันแดด นี่นะคะพัตเตอร์ หวานใจให้ นี่คุณไข่มุก
แต่ว่าดึงออกมาไม่ได้นะ คือถ้าจะใช้ก็คือแบบพังอะ
อ้าว
พังช่ออะ
ทางช่อพังคือ
เพราะอยากใช้
ดีเอฟ สาม เคยใช้ยังคะเป็นไงบ้าง
ใช้ของมิว
ชอบไหม
ดีมากพัดตรงลงแน่นอน
เดี๋ยววันนี้พัดโช
ลงแน่นอน
จะดึงออกมาเลยไหม
ไม่
เอา อันนี้เบื้องหลังแชะแชะแป๊บนึงติดพี่แคดดี้ โอเค close up close up อ่ะคือ แล้วสองสาม อุ้ย คนหลุมแรกนะคะ ก็คือ หลุมแรกยากไหมคะ ไม่ค่อยยาก ยากไหม
ยากไหมคะ
ที่นี่ยากไหมคะ
ยากค่ะ
ยากมาก ที่นี่ยากนะทุกคน ถ้ามือใหม่ก็จะเหนื่อย สนามยาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนามยาวมากทุกคน แล้วก็คือรถกอล์ฟไม่สามารถเข้าไปทุกที่ได้นะคะ ต้องแล้วแต่หลุมทุกคน หลุมแรกของเรา คือที่ใช้ไมค์ก็เพราะว่าลมมันแรงมากทุกคน กลัวทุกคนจะแบบไม่ได้ยินนะ แล้วคือเราเจ็บคอมากช่วงนี้เหมือนจะไม่ค่อยสบาย เอาจริงประเทศไทยนี่หน้าหนาวจริงไหม คือแดดแรง มาก เหมือนแบบสามสิบองศา เอ้ยเราลงหลังพ่อ ว่า warm ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ warm เราเอาแบบตีเลยทีเดียว แต่อย่างน้อยก็ยังมีลมนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศอบอ้าวเราไม่มีลมเลยก็คือ จะร้อนกว่านี้พอไหมคะ เป็นไรคะ ทุกคนหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งพาสี่นะคะ ตอนนี้ขึ้นช็อตที่ สามนะคะ คือตอนแรกคิดว่าหลุมแรกมันจะไม่เนินแต่จริงๆมันคือเนินเลยนะ เนินเยอะด้วยทุกคน เอาห้าสิบสี่ค่ะ เนินไหม มาทุกคน พัดพานะคะ พัดพา เฮ้ยเฮ้ย ไม่พานะคะ คือพัดแบบ เรายังไม่รู้กรีนถือว่ายังไม่รู้โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองนะคะ หลุมแรกเป็นไงคะวันนี้
สามยังไม่ออนเลยค่ะ
คือสามสามคือยังไม่ออน
อืม
พัดไปกี่รอบ
ไม่พัดยกเลย
ยกเลย คิดว่าเป็นไงคะที่นี่
คิดว่าเดี๋ยวเริ่มหลุมสามค่ะ
แบบเริ่มสาม
เริ่มหลุมสามแล้ว
แล้วหลุมนี้คือ
ยกค่ะ
ยกอีกแล้วเหรอ
ยังยังยังค่ะอยู่หลุมสี่ก่อน
อันนี้คือยังตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วแต่ว่าลมแรงมาก
ตื่นกี่โมงคะวันนี้
แปดโมงเช้า
แปดโมง จริงๆเรานัดเก้าโมงนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมาจากกรุงเทพเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆที่เนี่ยคือเหมือนต่างชาติเขาชอบมาสนามมันแบบยากแล้วก็สวยด้วยอะไรอย่างนี้ แต่
คนไทยน้อยปะ
ใช่ แต่จะบอกว่าแอบตียากมันเป็นภูเขา
เออยากมากแล้วลมแบบ เพื่อน
อ้าวแต่เพื่อนถ้าเราไม่มีลมอ่ะ
ปิว
เราก็จะร้อนมากเหมือนจะตาย
เออเออเออจริง
ก็ยังดีกว่าไม่มี
ได้แต่ระยะลูกเราหาย
เอาแบบกลางๆได้ไหม
ระยะลูกเราหายไปเยอะนะ
แล้วเราตีสั้น
เออ
นี่เขาเก่งภาษามาก มั่นใจภาษาที่สุด
ใช่ภาษาสุดเลย
ชอบเหล็กอะไรที่สุดค่ะ
ภาษามเหรอคะ
ใช่ ชอบเหล็กอะไร
เหล็กในถุงเหรอ ก็ต้องชอบชอบเจ็ดสิ
ภาษา อ๋อเจ็ดอุ๊ยอันนี้คือล่มจะปลิวแล้วทุกคน
เจ็ดตีง่ายสุด เจ็ดกับแปดชอบเจ็ดกับแปด
จะปลิวแล้วตัว
แล้วแล้วแล้วพี่มินชอบเหล็กอะไรที่สุดในกระเป๋าคะ
เอ่อ ตอนนี้ไม่แม่นทักเหล็กเลย <laughs> โอ้ย ไปค่ะ อุ้ย บานซ้าย ไม่มีความพอดี วันนี้ตรงก็ยังไม่มานะคะ สวยมาก คือจะบอกว่าตีขึ้นเนินอย่างเงี้ย เราตีไม่ได้อะมันยากมากเลย มันเป็นเนินอย่างงี้นะคะ เนินสูงขึ้นไปอะ แล้วเวลาเรายืนอะ คือมันยืนแบบน้ำหนักคือไม่ได้เลย ใครที่มาที่นี่นะคะ ต้องเรียนรู้วิธีการยืนแบบเนินสูงนะคะ ไม่งั้นเราจะตีแบบนี้ ไปค่ะ ตกทราย ทรายสูงด้วยนะทุกคน เนินแบบ อ่าฮะ อย่างนี้เลย
หลุมร้อยอยู่
จะมาขึ้นทรายกันนะคะ ใช้เหล็กเก้า คือทวนลมด้วย เนินสูงด้วย ยากมาก บอกแล้วที่นี่ยากจริง โอ้โห ออกมาแล้ว แต่คือมันไม่ดีเท่าไหร่ หลุมนี้หลุมอะไรนะคะ หลุมห้า
หลุมห้า
ทุกคนเตรียมข้าม โอเค ยังรอดอยู่นะคะ เฮ้ย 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 ไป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  นี่หลุมห้า หลุมห้าแอบยากมาก เรารู้สึกว่ายาก
เธอพัดไปกี่รอบ
ตกทรายยังคะ
ยังไม่ตกค่ะสักทรายตั้งแต่มา
เมื่อกี้หลุมนี้นะคะ เราตกทางซ้ายเอ่ย อะไรเอ่ยขึ้นเนินแอบยากมากนะคะ ออก double เลยค่ะ หลุมห้าจะจำไว้ ทุกคนวันนี้เป็นอะไรกับทราย ตกทรายไปแล้วสองหลุมนะคะ สองหรือสาม คือเอาไง วันนี้อะทรายไม่รัก ไอ้เราไม่รักทราย ทรายรักเรา คนก็คือขึ้นทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้คือทรายหลายรอบแล้ว เราเหล็กเจ็ดขึ้นนะคะ ลมแรงมาก เราก็เลยเผื่อไปแบบหลายเลเวล ทางมาถึงหลุมที่เก้าแล้วนะคะ เราตีไปแค่แบบสองชั่วโมงเองก็คือไวอยู่นะ รีบตีมากทุกคน แต่แดดก็คือยังไม่ปราณีสุดๆ
ไปอีกไปอีกไปอีกหน่อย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 
ลมสวย
ออกอะไรคะ พัดไม่ดีเลย
ผ่านไปไงผ่านมายังไหนบอก
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พัดพัดพัดสองสองพัดสองพัดโน
ไข่มุกบอกว่า ถ้าสวยไอ้แต่ว่าเขาบอกจะมาหลุมสาม
ใช่ อันนี้ไม่ใช่พาสามไง
อ๋อ
พาสามที่แล้วออกพานะคะเพื่อน
เออ พอสามเราขึ้นโตๆไม่เคยกลัวใคร
เออกลมๆโต
โอเค ทุกคนเป็นกำลังใจอีกเก้าหลุมนะคะ เพราะว่าเราได้สองพานะคะ วันนี้ เอาจริงๆถ้าอีกเก้าหลุม ถ้าขอเบอร์ดี้หนึ่งเบอร์ดี้ก็นอนตาหลับแล้วนะคะ วันนี้
ๆสวยค่ะ
ทุกคนก็คือหลุมเก้านะไอ้หลุมสิบ กำลังใจมาแล้วนะคะ เพราะว่า คือไม้ห้ามาแล้วทุกคน สองออนนะคะ คือตีขึ้นเนินเขา จะมาพัตเบอร์ดี้กันค่ะ เบอร์ดี้ค่อนข้าง เบอร์ดี้ไกลมากทุกคน ใส่ชุดคริสต์มาสนะคะทุกคน วันนี้คือวันคริสต์มาส
ใช่ยี่สิบห้า
พี่เช็คเช็ค หมุนหมุนหมุน อ่า พัตเบอร์ดี้อีกแล้วค่ะทุกคน พัตเบอร์ดี้แต่พัตวันนี้ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ สวยมาก
ไป
สวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพาสาวเขา
เยี่ยมมาก
โอ้ ยเอาจริงจริง
พัตเบอร์ดี้นะคะ เนียพินค่ะเนีย
เก่งมา
near pin ค่ะมีรางวัล
กเก่งมากเก่งมาก
near pin ไหมคะ
เก่งมากนะคะเขาภาษาเป็นไงคะ บอกเขาไป
พาสามนี่คือกินทุกคนนะคะ แน่นอนกินทุกคนค่ะ
กินทุกคน อันนี้เขาจะยกยกทุกหลุม ยกเว้น
ใช่ เขาเรียกอะไรโอ๊ยโอ๊ยผมลมลม
ก็คือหลุมอื่นช่างมัน
เออหลุมอื่นพาสี่พาห้าเราไม่เล่นเราเล่นแค่พาสามเทอร์โบด้วยค่ะ
เราเราเน้นเก็บเก็บภาษาม
ใช่ค่ะ
ภาอื่นยก
ยกยกค่ะ เหนื่อยยกค่ะ
แซนตี้เก่งมาก ไปดูว่าเราจะพัตเบอร์ดี้กันไหม ซันตี้ซันตี้เก่งมาก เก่งมาก ไหนมาโชว์โชว์โชว์
พัตเบอร์ดี้ค่ะทุกคน
เดี๋ยวพา มาค่ะ ตามไปดูค่ะ ซันตี้คือไกลมากนะคะ
แซนตี้ทั้งสองเราพัตเบอร์ดี้กันทั้งคู่เลยนะ
แต่ยูคือพัตใกล้มากนะคะ
อย่างนี้
นี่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 
กิฟยังคะกิฟยังคะ
ปะให้ให้ให้เลยค่ะ ให้ให้มาร์ค
ไอ้มา
ให้มาร์คอันนี้ลายอะไรคะ
พัดก็ได้ค่ะเป่าก็ลงแล้ว
ดูดูดูลายยังไงคะเนี่ย อันนี้ไม่ต้องหลับตาหลับตาก็ลง
หลับตาก็ลงเป่าก็ลง
อ่าหลับตา หลับตาโชว์
ใส่แว่นอีกแล้ว
หลับตาแล้วพะเออ อะไรอ่ะ อะไร เฮ้ย ลงแล้วค่ะ
เหมือนกัน
ให้สองโอ้
ครับไป
take สองแล้วค่ะ take สอง
ตกลายค่ะ ผิดว่าทางเทคนิคนิดหน่อยสายตามันเอียง
เริ่มร้อนแล้วนะคะ คือ
พาสามเราได้
ขายถูก
เราสาวๆได้
เราพาแท็กมือ
พาค่ะ
พานะคะ วันนี้เกือบอดเบอร์ดี้นะคะตื่นเต้นเกิน
กดค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
พัดใกล้เหมือนแบบหายใจรดต้นหู
ไม่ไหวแล้วทุกคนคือเดินขึ้นเนิน
จริงที่มันเป็นสนามแบบเขาๆเนาะ
โอ้ แนะนำอะไรมือใหม่ก็คือข้ามไปสนามอื่นก่อน
ใช่มือใหม่ ข้ามเพราะว่ารถกอล์ฟมันเข้าสนามไม่ได้ด้วยแบบเดินเยอะอะเดินแค่นี้หอบแล้ว
เลย
สวยค่ะ
สวยค่ะนาย สวยค่ะนาย สวยค่ะนาย
สวยมาก ทุกคนอันนี้นะคะ หลุมนี้ก็สวย หลุมนี้พาอะไรคะ
สวยครับ
สวยมากหลุมสิบสี่ทุกคน แต่ว่าพายาวไปหน่อยนะคะ พาสามไกลมาก แต่คือมันเหมือนแอบเล่นยากเพราะว่ามีลม
เนี่ยค่ะเคล็ดลับเพราะว่าช่วงที่สูงที่สุดของใบหน้ามันจะเป็นกระง่ายเพราะว่ามันสูงแล้วมันรับแดด
อ๋อ
โหนกแก้ม
โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยน เดี๋ยวไปเปลี่ยน ไม่ไหวแล้ว เป็นกะแน่ๆเลยตอนนี้มันเป็นจุดๆอ่ะ
สวยค่ะ เย้
หลังที่นี่เขาเดินกันนะคะ สิบแปดหลุม คือเก่งมากเลยทุกคน เพราะว่าบ้านเขาไม่ใช้รถกัน แล้วอุ้ยดูวิวดิ วิวแบบภูเขาชื่อสวยมาก คนเราไม่ได้ถ่ายนะคะ คือหลุมสิบเจ็ดเราเบอร์ดี้นะคะ แล้วมันแบบไกลมากๆ คือเดี๋ยวเขาหาว่าเราโม้ไง เราไม่มีหลักฐาน แต่จริงๆนะคะ พี่เคดดี้เป็นพยานนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่มีกล้องปุ๊บตีดีเฉย พัดดีเฉย แต่ว่าในใจคือเรากะว่าจะรีบพัดนะคะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ มันตลอดเวลาเลยลูกเห็นลูกไหมคะ ทุกคนสายที่นี่เป็นไง คือกว้างใหญ่มาก ตีเราไม่ค่อยออกสายนะคะ แต่มาที่นี่คือตกไปแล้วสิบครั้ง
อุ้ยสวยค่ะ
อย่านะบอสอง
โอเค คลิกลงแล้วค่ะ
ทุกคนหลุมสิบแปดตกทรายไปแล้วสองรอบ อันเนี้ยวันเนี้ยตกไปแล้วหนึ่งร้อยครั้ง ทุกคนระวังทรายไว้ให้ดีนะคะ อ๋อร้อยสามห้าค่ะ เอาไปไหนเรามองไม่เห็นนะ
โอเคครับ
วันนี้หลุมสิบแปดทรายหนึ่งเรียกทรายสอง สี่ออนเหรอทุกคน แต่ดีนะพาห้า
สวยครับ
เยี่ยม
สวยครับ โบกี้ไปแล้วค่ะ
ดีทุกคนเหนื่อยมากจบไปแล้วนะคะสิบแปดหลุม เย้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นเขาเขากันนะคะทุกคน เป็นไอโม่งเราไม่ไหวแดดแรงมาก